เอาหลุดมาแล้วยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้ โห ถอนมา 1-2 เอาให้พลาดณัฐวุฒิ โอ้โห เรียบร้อยเลยครับมา สีเปิดมาติดแล้วก็ยิง 3-0 ครับโอ้โหไม่ ก็ไม่มีเขาตั้งตรงๆแล้วก็ไม่มีใครเนี่ยครับเขาเล่นได้เลยครับโอ้ ยกเข้ามามงติด วุฒิ เรียบร้อยครับโอ้ย2-3เจ้าวุฒิครับ มาหมดเวลาการแข่งขันครับ ATC เอาตัวรอดไปได้ครับชนะไป3-2ครับ ยังไม่ปลอดภัยไหลไปทิ้งโล่งๆแปรเรียบร้อยไหมเรียบร้อยครับเอาจนได้ไม่หลอด FC เวลาหมดตอนไหนอะณัฐพงษ์ยังไม่รู้เลยยังหลอกล่ออยู่เลย <laughs> แล้วก็ชนะไปครับไม่หลอด FC 1-0ครับโอ้โห น่าจะม้วนเดียวครับดูทรงแล้วเดลต้าครับรายการนี้ อ๋อมันจะเจอไม่หลอดคู่รักคู่แค้นเขาแพ้ทางครับเล่นกันอยู่ครับใกล้ๆเนี่ยแล้วก็พลาดจนได้โถ่เอ้ยโถ่เอ้ยแล้วก็แปรเรียบร้อยเลยครับเดลต้าโอ้โห 1-2 1-2สิทธิพรเรียบร้อย 1-1ครับโอ้เนี่ยครับแต่เพื่อนต้องทำให้ได้นะ นิดนึง ยิงเรียบร้อยครับ 2-1เลยครับโอ้โหมาเฉยอะไรครับเนี่ยแถมนามาวันเนี่ยแม่งไม่เล่นหลังเลยเอ้าเฮ้ยหลุดมาแล้วยิงบดโอ้โหมาเฉยใครวะ หมดเวลาการแข่งขันครับเดลต้าเอาตัวรอดไปได้ครับแบบหืดจับทีเดียวชนะไป3-1ครับ จะเป็นผู้ติดฟรีคิกเข้ามา ยัดเข้ามาเอ้าเรียบร้อยเลยครับโอ้ เอกชัย บอลพนาดอน พระ สุริยานยิงเรียบร้อยเลย 2-0ครับโอ้สุริยานครับ วันนี้อย่างชิงเก็บ3แต้มแรกไปได้ครับ2-0ชนะ